สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nattamol Ruegman นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องมีนะคะ เกี่ยวกับตนเอง มันเป็นเรื่องค่อนข้างดราม่านิดนึงนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนหนูอายุประมาณ 5 ขวบได้ ตอนเด็กๆเป็นคนค่อนข้างติดแม่ค่ะ เพราะว่าพ่อจะทำงานที่ต่างประเทศ ประเทศไต้หวัน แล้วก็จะอยู่กับแม่แล้วก็พี่ชาย ตอนนั้นอยู่บ้านห้วยเม็กค่ะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ ก็เป็นคนติดแม่ทุกเช้าแม่ก็จะส่งขึ้นรถตู้ เป็นคนเรียนไกลบ้าน เป็นโรงเรียนเอกชนที่ไกลบ้านมาก ก็ต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน แล้วก็ต้องรีบแต่งตัวกินข้าวอะไรให้เรียบร้อย ก็ต้องขึ้นรถประมาณ 7 โมงนะคะ ทุกวันแม่จะทำอาหารให้รีดชุดอะไรแต่งตัวให้เราเรียบร้อย พร้อมขึ้นรถ แล้วตอนเย็นแม่ก็จะมายืนรอรับเราที่แบบหน้าบ้านทุกวัน แล้วก็เป็นแบบนี้ปกติค่ะ เป็นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงอายุประมาณ7 ขวบ เช้าวันนั้นแม่ก็ดูซึมๆค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็แต่งตัวทำอาหารให้เรากินปกติ แต่แม่ก็ดูซึมๆก็เป็นเด็กค่ะ ไม่ได้คิดอะไร ก็ไปโรงเรียนตามปกติกับพี่ชาย พอกลับมาถึงบ้าน รถตู้จอดหน้าบ้าน แต่ว่า คนขับรถอะค่ะ ก็บีบแตรเรียกให้แม่ออกมารับ แต่ว่าก็ไม่เห็นมีใครออกมารับ บ้านก็ปิดเงียบ ไม่มีใครส่งเสียงอะไรเลย ในใจเราคิดว่าแบบเป็นคนติดแม่มาก ก็เลยในใจคิดว่าแม่ไปไหน ตอนนั้นรู้สึกกระวนกระวายค่ะ กระวนกระวายมากว่าแม่เราไปไหน ทำไมไม่ออกมารับเราเหมือนทุกๆวัน พอเสร็จแล้ว ป้าก็วิ่งมา ป้าข้างบ้านนะคะ เป็นพี่ของพ่อค่ะ ก็วิ่งมาแล้วก็มารับ เราก็ได้ถามป้าว่าแม่เราไปไหน ทำไมไม่มารับเราเหมือนเดิม แล้วป้าก็เงียบไป ไม่ได้ให้คำตอบ ซึ่งพี่เราตอนนั้นอยู่ประมาณม.3 พี่เราน่าจะรู้เรื่องเยอะกว่าเรา เพราะเราตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ พี่ก็น่าจะรู้เรื่อง พี่ก็ มองหน้าป้า แล้วก็แบบ ป้าก็มองหน้าพี่แล้วก็แบบเหมือนเขารู้กันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยกเว้นเรา เพราะเรายังเด็กอยู่ เขาก็ไม่ได้อยากให้เรารู้ พี่ก็เดินมาแล้วก็มากอดเรา แล้วก็บอกว่า ลงไปบ้านยายกัน แล้วเราก็แบบไม่รู้อะไร จะร้องไห้ตอนนั้นก็คือร้องไห้แบบว่าคิดถึงแม่เพราะตอนนั้นติดแม่มากอะไรอะไรก็แม่อย่างเดียวไม่เอาคนอื่นมีแต่แม่แม่แม่แล้วไม่เห็นแม่มารับเหมือนเดิมใจมันก็หวิวยิ่งพี่มาเดินมากอดยิ่งรู้สึกแบบมันเกิดอะไรขึ้น แล้วป้าก็เลยโทรหาพ่อซึ่งตอนนั้นพ่อมากลับมาจาก ต่างประเทศแล้วกลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วแล้วตอนนั้นพ่อก็อยู่บ้านยายอยู่บ้านยายบ้านใหญ่ของยาย ป้าก็โทรเรียกบอกว่าเออนี่ลูกเตยกับทศมาแล้วนะมาเลิกเรียนมาแล้วนะให้มารับลงไปบ้านยาย พ่อก็พอพ่อวางสายประมาณ5 นาทีได้พ่อก็มาถึง แล้วพ่อก็ตอนนั้น ตาพ่อก็คือบวม ก็เลยงงว่าเกิดอะไรยิ่งแบบอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ พ่อก็เลยบอกว่า ลงไปบ้านยายก่อน เราก็ไม่ยอมเราก็ร้องไห้แล้วก็ถามว่าแม่แม่แม่หามหาแต่แม่ พี่ตอนนั้นพี่ก็ร้องไห้แต่ว่า ก็ด้วยความที่แกโตกว่าแกก็พยายามสงบสติอารมณ์ ก็พี่ก็เอาขึ้นรถ ขึ้นรถกับพ่อลงไปบ้านยายเสร็จแล้วน้าที่เป็นพยาบาลก็ออกเวรมาพอดีแล้วทุกคนที่เป็นฝ่ายแม่อะค่ะญาติฝ่ายแม่ก็มาปลอบเรา ตอนนั้นเราก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่เราไปไหน เราก็ร้องไห้ร้องไห้เสร็จแล้ว ยายก็บอกว่าให้เอาเรานะมานั่ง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 ตักยายแล้วก็บอกก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าเออแม่ทะเลาะกับพ่อนะอย่างนี้ แล้วก็ แม่ จะไปทำงานที่กรุงเทพซึ่งตอนนี้พ่อก็จะกลับไปทำงานที่ต่างประเทศซึ่งเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใคร พอเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใครเสร็จแล้ว น้าเราซึ่งแกก็ไม่มีลูกค่ะ แกก็เลยว่าจะรับเลี้ยงเรากับพี่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราร้องไห้ทุกวัน แต่ว่า น้าเราก็พยายามแบบ พยายามปลอบ จนอายุได้ประมาณ ตอนนั้นประมาณม.2 ม.2แม่ก็ติดต่อกลับมาอีกครั้งตั้งแต่7 ขวบแม่ติดต่อมาอีกม.2ติดต่อมาอีกครั้งว่าเออ นี่แม่นะแม่คิดถึงแม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทิ้ง อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งตอนนั้นพี่ชายเราโกรธแม่มาก โกรธแบบโกรธมากๆจนไม่ยอมให้อภัยแม่เลย ไม่ยอมคุยไม่ยอมเจอแต่ด้วยความเป็นเราที่เป็นเด็ก แล้วก็ยังติดแม่เป็นผู้หญิง แต่พี่ชายเราเป็นผู้ชายเนาะเขาก็จะแบบว่า เขาจะเข้มแข็งแล้วก็ใจแข็ง แต่เราก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าต้องการแม่เหมือนเดิม แล้วก็คุยกับแม่ แม่ก็พยายามกลับมาเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อก็เลี้ยงดูเราเหมือนเดิม พ่อก็ส่งเงินส่งอะไรให้ พอประมาณม.4 ยายเสีย พอยายเสีย น้าเราก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศกับแฟน ซึ่งตอนนั้นแม่เราก็เลยบอกว่าจะรับเลี้ยง จะรับเรากลับมาเลี้ยงเหมือนเดิม แต่พี่ชายเราไม่ยอม พี่ชายเราก็ยังดื้อ ดื้อมาก ไม่ยอมคุยไม่ยอมอะไรกับแม่ แต่เรากลับมาอยู่กับแม่ แล้วก็มาแม่ก็ส่งเราเรียนทำทุกอย่าง ค่อยๆคุยกับพี่ชาย จนพี่ชายใจอ่อนแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกัน จนถึงตอนนี้อายุได้ 21 ปี ก็ยังอยู่กับครอบครัวของแม่ แม่ก็เป็นคนส่งเสียทุกอย่าง ค่ากินค่าอยู่แม่ ค่าเทอมค่าอะไรก็คือพ่อ ก็คือสองคนถึงจะหย่าร้างกันไปแล้วแต่ว่า ก็ยังเลี้ยงดูลูกทั้งสองเหมือนเดิม แม่ก็คือแม่ พ่อก็คือพ่อ สุดท้ายแล้วเราก็ตัดเขาไม่ได้เหมือนเดิม ถึงแม้เราจะโกรธแค่ไหน สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นพ่อกับแม่เราเหมือนเดิม ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่ฝังใจ แล้วก็เวลาพูดเรื่องนี้มาคือภาพมันจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็ไม่อยากคิดอีกแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาก็ยังเลี้ยงดูเรา เขาก็คือแม่เราเหมือนเดิม ก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด กับโตมากับเข้าใจมากขึ้นว่าชีวิตคู่มันมีอะไรมากกว่าการที่ต้องมาอยู่ด้วยกัน ทุกคนมีเหตุผล แม่ก็มีเหตุผลของแม่ พ่อก็มีเหตุผลของพ่อ แต่สุดท้ายแล้วท่านทั้งสองก็รักเราเหมือนเดิม ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ อาจจะดราม่านิดนึง แต่ก็ค่ะอยากเล่าอยากหลายปีที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย ก็อยากมาเล่าในคลิปนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการระบายไปในตัวเนาะ ขอบคุณค่ะ